ปลาร้าสับเครื่องสดเนี่ยทำแบบนี้นะคะ ปลาร้าสับสูตรนี้เนี่ยเนื้อปลาร้าสับออกมาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ วิธีทำเนี่ยก็คือให้เรากรองปลาร้าออกก่อนนะคะ ทุกคน ก่อนที่จะนำปลาร้าไปสับเนี่ยเราจะต้องทำให้ปลาร้าเนี่ยแห้งนะคะ เราจะใช้แต่ตัวปลาค่ะ เวลาสับจะได้ไม่กระเด็นและปลาร้าสับของเราจะได้ไม่แฉะนะคะ เครื่องสับของเราเนี่ยก็จะมีหัวหอมค่ะทุกคน แล้วก็จะมีตะไคร้ มีข่าเล็กน้อย ข่าเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะซ่ามันจะเปรี้ยวค่ะทุกคน แล้วก็จะมีพริกจินดาเขียวแดงค่ะ เจยุ้ยจะใส่ทั้งสองสีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีกระชายหัวค่ะ ก็คือหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะ จากนั้นเนี่ยก็ซอยใบมะกรูดเตรียมไว้ค่ะทุกคน วิธีทำเนี่ยก็คือให้เราสับเนื้อปลาก่อนนะคะ ถ้าใครสั่งปลาร้าปลากระดีของเจยุ้ยไปเนี่ยก็คือใช้สับได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครจะสับขายเนี่ยแนะนำให้สั่งปลารวมค่ะ ปลารวมเนี่ยมันจะมีเนื้อเยอะค่ะ เวลาที่เรานำมาทำปลาร้าสับมันจะได้เนื้อค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ปลากระดีเนี่ยมันจะได้เรื่องความหอมค่ะ พอเราสับปลาได้เนื้อละเอียดแบบนี้เราก็ค่อยๆทยอยใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ สับทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ส่วนเครื่องปรุงรสชาติเนี่ยก็คือถ้าใครไม่บีบมะนาวนะคะ ก็ให้ใส่เป็นเนื้อมะขามเปียกค่ะ เวลาใส่เนื้อมะขามเปียกเนี่ยก็คือให้ใส่ลงไปพร้อมเครื่องที่เราสับได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปเล็กน้อยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็สับให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติเอานะ ปลาร้าที่เจยุ้ยใช้ทำปลาร้าสับเนี่ยจะเป็นปลาร้าชาวบ้านค่ะทุกคน กลิ่นจะหอมแรงนะคะ แล้วก็ไม่เค็มจัดค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะทุกคน เวลาเอามาทำปลาร้าสับหรือว่าน้ำปลาร้าหลนเนี่ยเนื้อมันจะละลายง่ายแล้วก็เละง่ายแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือกลิ่นหอมไม่คาวค่ะ เป็นปลาร้าชาวบ้านหมักข้ามปีเลยนะคะ ใครสนใจอยากสั่งปลาร้าแบบนี้ไปลองทำปลาร้าสับนะคะ ก็กดสั่งได้เลยค่ะ รับประกันความหอมนะคะ นครสวรรค์